สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับผมน้องกบตัวนี้นะครับก็คือตื่นเช้ามาผมเห็นน้องเขาตัวบวมแบบนี้นะฮะกิจวัตรประจำวันของผมนะฮะก็คือจะเอาน้องนะครับมาอาบน้ำนะครับแล้วก็ล้างกล่องนะฮะ แล้วก็จะให้อาหารเขาแต่ถ้าเราเห็นน้องกบตัวบวมท้องป่องแบบนี้นะฮะสิ่งที่เราต้องทำวันนี้นะครับก็คือการพาน้องอาบน้ำล้างกล่องแต่ต้องงดอาหารให้เขานะครับผมนี่ฮะผมก็เริ่มทำการล้างกล่องนะครับแล้วก็อาบน้ำให้เขานะฮะให้เขาได้น้ำใหม่เพื่อเป็นการกระตุ้นการขับถ่ายนะครับแล้วก็ทำให้เขาสดชื่นนะครับผมสังเกต การกระโดดของเขานะครับเขายังกระโดดได้ปกติอยู่นะครับผมแต่แค่ตัวบวมๆอ้วนๆนะฮะถ้ามือใหม่บางท่านนะครับตรงเนี้ยจะไม่รู้นะครับคิดว่าน้องกบเราอ้วนนะฮะก็จะยัดอาหารให้อีกซึ่งอันตรายมากนะครับผมจะทำให้น้องเขาท้องอืดแล้วก็ตุยได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเจอน้องกบลักษณะนี้นะครับผมอย่ารีบให้อาหารนะฮะอาจจะสังเกตพฤติกรรมเขาไปก่อนนะครับผมอย่างผมวันนี้ผมจะไม่ให้นะฮะผมจะงดอาหารเขา1วันนะฮะแต่ผมจะล้างกล่องแล้วก็พาเขาอาบน้ำนิดนึงแบบนี้นะฮะแล้วก็พาเข้าที่เลี้ยงแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวลองไปดูอีกตัวกันนะครับผม มาดูตัวนี้กันนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้สังเกตท้องเขานะครับท้องเขาจะแฟบกว่าเห็นไหมฮะจะมีความบุ๋มๆลงไปแบบนี้ฮะตอนจังหวะที่ผมพาเขาอาบน้ำนะเขาจะทำการฉี่ออกมานะน้องกบเนี่ยจะแปลกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดได้น้ำใหม่เนี่ยเขาจะฉี่นะไม่ฉี่ก็อึออกมานะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะอย่างตอนเช้าๆเนี่ยเขาจะฉี่มากกว่าอย่างตัวเนี้ยพอฉี่ออกมาท้องก็จะแฟบลงนะฮะถ้าแบบนี้ก็สามารถให้อาหารได้ปกติเลยนะนี่เดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยท้องแฟบเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยให้อาหารได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผมแต่มื้อนี้ผมจะให้เขากินเป็นเนื้อปลาชิ้นเล็กๆแทนนะครับแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็อาการเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ท้องป่องๆนะครับตัวนี้เนี่ยอาการแบบนี้จะยังไม่ถือว่าท้องอืดนะครับแต่แค่ อาหารยังย่อยไม่หมดนะฮะถ้าผู้เลี้ยงเนี่ยไม่รู้นะฮะแล้วยัดอาหารเพิ่มไปเนี่ยจะทำให้เขาท้องอืดได้นะฮะอย่างตัวนี้ก็ไม่สมควรที่จะให้เขานะฮะลองอาบน้ำให้เขาดูก็ปรากฏว่าท้องเขายังป่องๆอยู่นะครับตัวนี้ก็งดอาหารไปนะครับผม หลังจากที่ล้างกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับเราทิ้งน้องไว้แป๊บหนึ่งนะฮะสังเกตว่าน้องก็จะอึออกมาแบบนี้เลยนะฮะเพียบเลยนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารเพิ่มนะครับแค่ล้างกล่องอย่างเดียวแล้วก็ให้น้ำใหม่เขาเนาะเนี่ยแหละครับเป็นเคล็ดลับนะครับที่ทำให้น้องไม่ท้องอืดนะฮะ เนี่ยครับอย่างตัวนี้ก็อึออกมานิดนึงแต่ว่าท้องยังบวมอยู่นะครับผมก็แสดงว่ายังมีแก๊สมีอาหารอะไรอยู่ในลำไส้เราก็จะพักเขาไว้แบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต้องล้างกล่องให้เขาใหม่เนาะแล้วก็รอดูพรุ่งนี้ว่าแฟบลงหรือยังก็จะเริ่มให้อาหารได้นะครับผมคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ